ค่ะดิฉันนางสาวภัทรนันท์สำแดงค่ะ
เร็ว
รหัส 6609101 ค่ะ จากคณะพยาบาลศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาววิสัญสยาทวีสุขค่ะ รหัสนักศึกษา 6609133 ค่ะ คณะพยาบาลศาสตร์ศิริราชค่ะ
ๆสวัสดีครับผมศิวธัช น้ำสุวรรณนะครับรหัส6627220จากนวัตกรรมการจัดการสังคมและสิ่งแวดล้อมครับผม
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมสถานที่ถ่ายรูปสวยๆกันนะคะ ภายในมหิดลค่ะ ซึ่งของดิฉันนะคะ ก็จะเป็นคณะดุริยางคศิลป์นะคะ แล้วก็มหิดลสิทธาคารค่ะ เพื่อนๆไปที่ไหนกันบ้างคะ
ค่ะของหนูนะคะก็จะเป็นอุทยานธรรมชาติวิทยาคีรีรุกขชาติค่ะ แล้วก็ MU Lake ค่ะ
ครับส่วนของผมสวนน้องกระต่ายตรงข้ามห้องสมุดครับผม
ค่ะ งั้นเดี๋ยวมาเริ่มที่แรกนะ ก็คือของเราก็คือพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูตรงดุริยางคศิลป์
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาที่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์ มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ อันดับแรกนะคะเราก็จะนั่งรถแทรมจาก MLC สายสีเหลืองไปที่มหาวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ค่ะ หลังจากที่เราลงรถเสร็จแล้วนะคะ ก็จะพาทุกคนเข้ามาข้างในมหาวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ค่ะ ค่ะพาเพื่อนๆมาที่โรงอาหารวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ค่ะ พวกเราขอพักกินข้าวกันก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลานะคะที่จะพาเพื่อนๆไปชมสถานที่ถ่ายรูปสวยๆกันนะคะ ให้เพื่อนๆเดินตามมาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะจุดแรกนะคะที่เรากำลังจะไปก็คือสถานที่ให้อาหารปลานั่นเอง ตอนนี้นะคะเราก็กำลังใกล้จะถึงจุดให้อาหารปลาแล้วค่ะ สังเกตเห็นว่ามีปลาเยอะแยะมากเลย ตู้กดก็จะอยู่ทางนี้นะคะ เราก็จะมาให้อาหารปลากัน ซึ่งวันนี้เราจะให้ทั้งหมด 10 บาทเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้อาหารปลาแล้วค่ะ จะไปให้อาหารปลากัน ก็ใจป้ำหน่อยนะคะ จะโยนไปทั้งหมดเลยค่ะ ก็โยนหมดไปเลยสิคะเพื่อนๆ หมดกระป๋องเลยค่ะตอนนี้ ต่อไปนะคะจะพาเพื่อนๆไปดูที่บ้านเรือนไทยกัน เอ๊ะ แต่ว่าเดินผิดทาง เดินตรงไปค่ะ ก็จะมีอาคารเรียนไทยกับตึกดุริยางคศิลป์นะคะ สวยมากเลยใช่ไหมคะ ขอถ่ายรูปก่อนนะคะเพื่อนๆ ต่อไปอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็คือจุดเรือนไทยกลางน้ำของมหาวิทยาลัยดุริยางคศิลป์นั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปจุดที่ 3 เราจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปดูจุดปลาคาร์ฟน่ารักน่ารักกัน ซึ่งจุดนี้นะคะ เป็นจุดที่หลายๆคนน่าจะเคยมาแล้วถ้ามาเยี่ยมเยียนนะคะที่นี่ สถานที่ต่อไปที่จะพาเพื่อนๆไปนะคะ อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยดุริยางคศิลป์นะคะ ซึ่งที่นี่ทุกคนต้องเคยมาคือมหิดลสิทธาคารค่ะ
เขาจาก
เราก็จะเดินเข้าไปกันเลยนะคะ
แกฉันเห็นรถอันนี้มันมาเว้ย ไปรีบไปเถอะทัน
มหิดลสิทธาคารนะคะ จะใช้เป็นหอแสดงดนตรี โรงละคร หอประชุมนะคะ และที่สำคัญก็คือใช้ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ งั้นเราขอตัวไปถ่ายรูปกับมหิดลสิทธาคารนะคะ เพื่อเก็บไว้เป็นความทรงจำในปีหนึ่งก่อนนะคะ
ค่ะ เพื่อนๆเคยไปดุริยางคศิลป์กันแล้วหรือยังคะ
บ่อยมาก
บ่อยมาก เฮ้ยเพื่อนๆไปดูอะไรกัน ดูผู้ชายเหมือนเราหรือเปล่า
เรา
ไปดูปลา
โอ้ดูปลาคา
จบ ชอบมาก
นี่นึกว่าไปดูผู้ชายกันค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า ดุริยางคศิลป์ค่ะ มีผู้ชายหล่อเยอะมาก แต่ที่สำคัญปลาคาร์ฟก็สวยมากเหมือนกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ มีทั้งสีขาวสีส้มใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าขาวจั๊วอย่าบอกใครเลยค่ะ
หมายถึงปลาใช่ไหมคะ
ใช่ ปลาคาร์ฟนะคะ
โอเค
โอเคค่ะ ต่อไปเป็นที่เป็นดุริยางคศิลป์อ๋อใช่ค่ะ ขอโทษค่ะ ดุริยางคศิลป์นะคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าก่อตั้งขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ ดุริยางคศิลป์ของมหาลัยมหิดลนะคะ เป็นที่หนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะคะ ต่อไปเพื่อนๆไปไหนกันต่อคะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้พาเพื่อนๆมาที่อุทยานธรรมชาติวิทยาสิรีรุกขชาติค่ะ ไปกันเลย ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กันที่สวนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันเลยนะคะ ว่าด้านในมีต้นไม้แล้วก็มีพันไม้อะไรกันบ้างค่ะ ไปดูกันเลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นดอกไต้ติ่งนั่นเองค่ะ เราสามารถทำเป็น prop ถ่ายรูปสวยๆได้ด้วยนะคะ อยากให้เพื่อนๆทุกคนแค่มาถ่ายรูปกันเยอะๆ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาชมพื้นที่ที่สามารถถ่ายรูปสวยๆแบบวิวธรรมชาตินำไปโพสต์ใน Instagram หรือว่าจะ พาแฟนหรือว่าหวานใจนะคะมาสามารถนั่งชิลๆกันตอนเย็นได้ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นสถานที่ที่เช็คอินแล้วก็ไว้ถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวเราจะ insert รูปไปดูค่ะ ไปดูกันเลย ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้มานั่งอยู่ที่ MU Lake นั่นเองค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กันที่ MU Lake แล้วนะคะ ค่ะ MU Lake นะคะก็จะเป็นสถานที่ไว้พักผ่อนผ่อนคลายหรือว่ามาเที่ยวถ่ายรูปกับเพื่อนนะคะ หรือว่า แบบ อยากเปลี่ยนบรรยากาศในการกินข้าวหรือว่าปิกนิกหรือว่ามาเที่ยวเล่นอะไรต่างๆนะคะ เราก็สามารถมาที่นี่ได้เลยค่ะ เพราะว่าตอนเย็นนะคะ เราสามารถชมพระอาทิตย์ตกได้ค่ะ ซึ่งพระอาทิตย์ตกนะคะ จะทำให้สีที่นี่สวยมากค่ะ แล้วก็ถ่ายรูปวิวออกมาได้สวยมากเลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นรูปที่ถ่ายได้ทั้งหมดนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะส่วนสวนสิรีรุกขชาตินะคะก็จะเป็นสวนสาธารณะที่อยู่ในมอนะคะจะเต็มไปด้วย สมุนไพรแล้วก็ จะมีพวกเป็นสะพานน้ำแล้วก็เป็นคลองนะคะที่สามารถเพื่อนๆสามารถพาคนที่ไม่เคยไปไปถ่ายรูปได้นะคะก็ถ่ายรูปออกมาได้สวยมากเลยค่ะสามารถดูได้ในอินเสิร์ตได้เลยนะคะ
พาแฟนไปได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เป็นได้แค่คนคุย
เศร้าเลย
เศร้า แล้วเธอเราไปที่ไหน
ส่วนของเราไปสวนข้างหน้าของห้องสมุดนะครับเป็นสวนกระต่ายน้องกระต่ายน่ารักมากนะครับที่นั่นสำหรับคนที่สอบ
ไม่ผ่าน
ของมหิดลใช่ไปนั่งพักใจตรงนั้นได้เราไปนั่งโง่ๆตรงนั้นได้ถึงแม้ว่าที่ที่โง่ที่สุดจะเป็นในห้องเรียนก็ตาม และอีกหนึ่งจุดเช็คอินนะครับของมหิดลเราก็คือสวนน้องกระต่ายหน้าห้องสมุดครับผม และที่นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งที่ที่สำหรับเด็กมหิดลเอาไว้ถ่ายรูปเช็คอินแล้วก็พักผ่อนหย่อนใจนะครับก็คืออุโมงค์ต้นไม้ นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูจุดอื่นกันเลย และที่นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งที่ที่สำหรับเด็กมหิดลเอาไว้ถ่ายรูปเช็คอินแล้วก็พักผ่อนหย่อนใจนะครับก็คืออุโมงค์ต้นไม้ นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูจุดอื่นกันเลย และที่นี่ก็คืออีกหนึ่งจุดนั่นก็คือตรงชิงช้านะครับสำหรับดูชมนกชมไม้ของสวนกระต่ายแห่งนี้หน้าห้องสมุด ใช้สำหรับเด็กมหิดลพักผ่อนหย่อนใจหลังช่วงสอบหลังจากที่เครียดมานานมาก และนี่เรากำลังจะพาไปชมอีกหนึ่งจุดข้างหลังนี้เลย ที่จะพาเรา ไป ชมสวนอีกจุดหนึ่งครับผม และนี่ก็คืออีกหนึ่งจุดของสวนแห่งนี้นะครับ
อุ้ยแล้วอีกที่หนึ่งที่สามารถไปนั่งได้ก็คือ MU Lake นั่นเองนะคะ MU Lake นะคะ จะเป็นสถานที่ที่สวยมากเลยค่ะ ยิ่งช่วงประมาณตอนเย็นๆนะคะเราจะ
ยุงเยอะมาก
โอ้โหยุงเยอะ
จริงค่ะยุงเยอะมาก
เราต้องพกยากันยุงไปด้วยนะคะเออ
ค่ะ ขายซอฟเฟลตอนนี้ได้ไหมคะขึ้นตรึงซอฟเฟลค่ะ
โอเค
เข้าแล้วนะคะซอฟเฟล
ลูกค้าต้องเข้าแล้วนะคะค่ะ
ณจุดนี้ใครๆก็ฉุดไม่อยู่
สุดไม่อยู่แล้วจริงๆค่ะ เพื่อนๆแล้วเพื่อนๆบอกว่าเพื่อนๆแบบไปนั่งโง่ๆในห้องสอบแล้วจะจบปี4ไหมคะเนี่ย
คิดอยู่เหมือนกัน
เอานะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนๆจะจบปี4แล้วเพื่อนๆต้องไปที่มหิดลสิทธาคารค่ะ เพื่อนๆคะเพื่อนๆรู้ไหมคะว่ามหิดลสิทธาคารเพื่อนๆเข้าได้แค่2ครั้งเท่านั้น
โอ้
ก็คือครั้งแรกก็คือเพื่อนๆเป็นนักศึกษาใหม่เนอะตอน
อ่
ใช
ปี1 ใช่
่
า
แล้วอีกครั้งนึงก็คือตอนที่เพื่อนๆรับปริญญานั่นเองค่ะ แต่ว่าถ้าไม่ได้รับแล้วก็ไม่ได้เข้านะคะ
อุ้ยเราต้องได้รับพร้อมกันค่ะ
ใช่พูดแล้วก็เศร้า
<laughs> เราต้องได้รับพร้อมกันนะคะ
พร้อมกัน ซึ่งอันนี้ก็สามารถกลับไปที่ห้องสมุดตรงหอกระต่ายได้เนอะ
ใช
ก็ไปอ่านหนังสือกันนะคะ
่
ถ้าไม่อยากพลาดปี4ของเราไป
อ่า
ใช่ เป็น จุดหนึ่งที่ใช้สำหรับเรียกว่าเป็นอาวุธของเด็กมหิดลเลยก็ว่าได้ที่จะต้องไปนั่งไปนอนที่นั่นก่อนสอบนะครับ มีหนังสือมากมายทั้งห้องในการเรียนทั้งคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยที่สุดนะครับ
อ่า
แถมสวนกระต่ายนี้เมื่อเราสอบเสร็จเรามีชิลผ่านแล้วก็ไปนั่งตรงนั้นได้ หรือถ้าใครมีแฟนพาแฟนไปข้ามอุโมงค์ได้นะครับตรง
พี่ชลดานะคะเนี่ย
อันนี้เออ
พี่ชลดา เลิศมากเลยค่ะ
เออแล้วก็ถ้าใครอยากจะฟิตร่างกายก่อนจะจบปีสี่หน้า
เออ
MU Lake ก็จะมีสนามบอลนั่นเองนะคะเราไปออกกำลังกายไปวิ่งนะคะเราไม่ได้ไปส่องใครเลยค่ะไม่ได้ไปส่องใครจริงๆนะคะไปวิ่งออกกำลังกายกันได้ค่ะเป็นพื้นที่ที่กว้างมากเลยค่ะ
ใช่
นี่พูดถึงเราหรือเปล่าคะ
อ๋อน่าจะอืมใช่แล้วแหละ
ไปส่อง
ตรงข้ามหอด้วยนะ
เหมือนจะพูดถึงเราเลยค่ะ บอกไม่ให้ไปส่องใครแบบนี้ ดูข่าวๆจัวๆมากเลย
ภาพในหัว เออ
เออ
หรือว่าถ้าหากว่าใครอยากชมในมหิดลนะครับ ก็สามารถนั่งรถแทมได้นะครับ หรือว่ารถรางนั่งได้วนได้เป็น10 10รอบ อย่างกับผมเคยนั่งวนมาแล้วตากล้องไหนอยากจะให้อินเสิร์ตหน้าตากล้อง ไปนั่งผ่านกันมาแล้ว3-4 รอบ
เอ
นะ
3-4 รอบต่อ
อ
ใช่
วันเลยเหรอคะ
ใช่วันนั้นเราไปกันกี่รอบนะ2 รอบใช่ไหม
สองรอบ
ใช่สนุกมาก
ถ้านั่งวนรอบมอนี่ต้องนั่งสีอะไรคะ
เราจะมีสี นั่นสิสีแดงสีเขียวสีเหลืองสีน้ำเงิน
อ่า
นะครับเป็นสายหลักแล้วก็จะมี city bus ด้วยนะครับใครอยาก พักเที่ยงไม่อยากกินข้าวที่ MLC ไปกินข้าวที่ศิริราชนั่ง city bus ไปได้
ฟรี
นะครับฟรี
ใช่ไหม
ฟรีเออ
ด้วยนะแล้วก็ไปส่องพงส่องแพทย์อะไรกันก็ว่ากันไป
อ่าแล้วก็มันจะมีวางหลังด้วยใช่ไหมคะอ่าของกินน่ากินเยอะมาก
ใช่ค่ะ ของกินดีนะคะแต่ผู้ก็หล่อแถวนั้นเหมือนกันค่ะแพทย์เพิดเต็มไปหมดเลยนะคะ
อ่า อ่า
อือฮึ
โอเค อันนี้จะบอกว่าได้ยินจากคนนี้เคยเล่ามาว่าตรงที่ดิฉันไปดุริยางคศิลป์นั้น มันมีผีจริงๆใช่ไหมคะตรงที่ดิฉันไปถ่ายที่เป็นศาลากลางน้ำ
อันนั้นเขาก็เล่ากันต่อมา
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นตรงนั้น
เขา แล้วก็โยนอะไรมาจำไม่ค่อยได้สัก <laughs> คือว่าตรงแถวนั้นนะครับตรงที่มันจะเป็นมะพร้าวต้นมะพร้าวตรงดุริยางคศิลป์มันมีคนเล่านะครับมีคนเล่าผมไม่ได้เล่าเองว่าเวลานั่งตอนกลางคืนจะเจอลุงสอยต้นมะพร้าวอยู่กลางเกาะกลางแต่จริงๆแล้วไม่มีใครพอเข้าไปใกล้ๆไม่มีใครเท่านั้นเอง
อืม โอ
ก็ไม่น่ากลัวนะสิคะแบบ
ใช
้
นี้งั้นตอนกลางคืนก็ไปเดินเล่นได้เลย
่ใช่ไม่ ใช่แต่กล้าหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งเท่านั้นเอง
โอเค อื
โอเค
ม
เอ๊ะคลิปนี้เราจะไม่โดนหมอฟ้องใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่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 เราพูดแต่สิ่งดีๆค่ะ
น่าจะ ค่ะใช่ค่ะสิ่งดีๆเธอตาเหลือกมากเลย
เราพูดแต่สิ่งดีๆหมดเลย โอ้
เลิกลักแล้วหนึ่ง
เธอตาเหลือกมากเลย โอเคเดี๋ยวจะบอกว่าเมื่อกี้พูดถึงรถแทม
ใช
จะบอกว่าคณะดุริยางคศิลป์นะคะเราสามารถนั่งรถแทมได้ทั้งหมด2สายนะคะก็คือสีแดงแล้วก็สีเหลืองค่ะ
่
ที่สองคนนี้ไปนั่งสีไหนได้บ้างคะรถแทม
อ่าส่วนซีรีลูกชาตินะคะนั่งสีเขียวสีแดงสีน้ำเงินส่วน MU เล็กนะคะก็จะนั่งเป็น สีน้ำเงินได้ค่ะ
ส่วนของผมเดินนะครับเดินปั่นจักรยาน
เดิน ค่ะอันนี้ขอเสริมนิดนึงว่าอันเนี้ยเดินได้ปั่นได้แต่ถ้าอยากนั่งรถแทมก็เสียสีเขียวเนาะ
ออกกำลังกาย ใช่ ใช่สีเขียว
ลงตรงคณะ ICT ค่ะเพื่อนๆหนุ่มจีนหล่อมากค่ะ
เพื่อนไม่ค่อยมุ่งเท่าไหร่เลยค่ะ
ประเด็นอยู่ตรงนี้
ขอแนะนำให้ไปลงสีเขียวนะคะลงหน้าตึก ICT กับตึกอะไรนะ
อธิการ
อธิการไม่ก็ไปลงใช่คือนิดนึงละกันไหนๆก็พูดแล้วจะบอกว่าคณะ ICT นี่จริงๆเราต่างชาติน่าจะเยอะกว่าคณะนานาชาติซะอีกนะคะ
เป้าหมายชัดเจน เป้าหมายชัดเจน
อ่า
หล่อๆทั้งนั้นเลย
ถ้าเราถูกใจเราก็ได้ฝึก
ไม่ค่อยเจอ
skill ในการพูดภาษาอังกฤษพูดภาษาจีนได้ด้วย
ได้ค่ะ
อ่า
ทำไมคลิปเรามีแต่อะไรแบบนี้
คลิปเราแค่หัวเราะก็ครึ่งหนึ่งแล้ว
ใช
ใช่
เออ่ เรามาเม้าท์มอยสนุกสนานกัน
ใช่
ต่อไปไปไหนต่อดีนะ
ต่อไปอีกที่หนึ่งที่เราไม่ได้ถ่ายแต่ว่าค่อนข้างจะเป็นหัวใจหลักของมหิดลเราก็คือ MLC นะครับหรือว่าอาคารเรียนรวมโรงอาหารคนเยอะมากถึงแม้ว่าอาหารมันจะ
อืม
ไม่อร่อย
อร่อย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 แหละอร่อย
อร่อยอร่อยค่ะ
อร่อยอร่อย
อร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อย คัดค่ะคัด
อาหารอร่อย MLC อาหารอร่อยใช้คำว่าเป็นหัวใจของเด็กมหิดลเพราะว่าถ้าไม่มีที่นี่เราก็ไม่รู้จะไปกินกันที่ไหนแล้ว
ใช่คิดอะไรไม่ออกก็
นะครับ
MLC ไว้ก่อนอ่า
MLC ไว้ก่อนใช่ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็ข้าวมันไก่ไว้ก่อน
อ่า
ราคาถูกเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวไว้ก่อนใช่
ใช่อร่อยด้วย
ใช่อร่อย
คนน้อยด้วยไม่ใช่อะไรหรอกร้านอื่นคนเยอะมาก
<laughs>
คนน้อยนี่เหมือนจะเป็นช่วงเช้านะคะ แล้วก็ช่วง 11 โมงเป็นต้นไป
ใช่
แต่ว่าถ้ามืดกว่านี้ก็ไม่ค่อยมีแล้ว ประมาณ 5-6 โมงเย็น
ใช
ใช่
เด็กหอในนี่สบายมากเลยค่ะ
่
ตอนเย็นคนไม่ค่อยมีเลย
เอ๊ะพูดถึงหอในมีคนเล่าเรื่องหอ11ไหนลองเล่าสิหอ11
หอ11เล่าอะไร เล่าอะไรดี หอ11ก็บริการดีนะคะ เธออยากรู้เรื่องอะไรล่ะ
อ่า
เอาเราอยากรู้เรื่องอะไรเรา
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
อ๋อในเรื่องนั้นไม่ได้โอ
ไม่ได้
อยากรู้เรื่องอะไร
เคไม่เป็นไร
ไม่ได้
โอเคเรื่องนั้นไม่ได้ไม่เป็นไร
โอเคงั้นถ้าแบบ เราหอ11ใช่ไหมหอ11ก็คือพักกันแค่4คนในห้องเนาะ
อ่าฮะ
สบายสบายคือบางคณะเนี่ยเขาก็จะสุ่มให้เป็นคณะเดียวกันมาอยู่ด้วยกัน
อืม
แต่ถ้าเพื่อนๆโชคร้ายหน่อย เอ๊ะหรือโชคดีก็ไม่รู้นะคะ จะได้เพื่อนเป็นคณะอื่นค่ะเพื่อนๆ
อืม
อืม
ก็สามารถช่วยกันสอนภายในห้องได้
อ่า
เหมือนกัน
ปัญหามีไหมปัญหา
ได้
ปัญหาไม่มีเลยเพื่อนน่ารักมากค่ะ ไม่มีจริงๆ
อ่า
อยู่ เราอยู่กันแบบไหนนะอยู่กันแบบ
อยู่กันแบบรักกันผูกมิตรค่ะ แต่ว่าถ้าไม่ชอบก็ตีหัวเลย อะไรแบบนี้
เออ
ความสัมพันธ์แบบพร้อมหยุมหัวกันได้ตลอดเวลา
ก็แค่รักกันค่ะ รักกันมากแค่นั้น
อ่
ใช
เอง
่
า
อันนี้ก็อาจจะแบบเสริมอีกที่หนึ่งเด็กหอในบางคนก็จะชอบไปทำอาหารเนาะ
อือฮึ
อ่า
แบบว่าข้างหลังของโซนสนามบาส
อ่า
ตรงนั้นก็ไปทำอาหารได้เหมือนกัน
ครัวครัวกลางใช่ไหมคะอ่า
ครัวกลางใช่ค่ะ ไปทำได้เยอะมาก
ใช
ทุกคนแบ่บไปทำกันที่นั่น เพื่อนๆอาจจะแบบได้ไปเจอเพื่อนต่างชาติตรงนั้น ซึ่งอันนี้ก็ได้ไปเจ่อกับเพื่อนที่เป็นชาวปากีสถานนะคะ
ใช อ่าเหมือนกัน
เขาก็ทำ
อืม
เลย
อาหารให้เรากินเหมือนกัน ได้กินอาหารฟรีด้วยนะคะ ถ้าไป
ใช่
เยี่ยมค่ะ
ไปด้วยใจอย่างเดียวค่ะ
ใช่ค่ะ ไปด้วยใจนะคะ พกตังไว้ทีหลังเพื่อนเลี้ยงเอง
เออ
<laughs> วันนี้จบคลิปเลยดีไหมคะ
ดีดีอย่างนั้นวัน้นี้เราก็
โอ
ยังไงเราก็ เล่าเรื่องมาประมาณสักพักหนึ่งแล้วเนาะก็เราพอที่จะรู้รายละเอียดของในมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายากันแล้วยังไงวันนี้ก็ขอ กราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับณวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย กลัวลิ้นพัน
เลย